สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม พบกันวันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบค่ำครับ ประมาณใกล้ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ จะมายืนยันครับ สอบถามทางธกสเบอร์ call center ไปแล้วนะครับ ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้า ได้รับการตอบโทรศัพท์มาแล้วว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ มีการโอนเงินส่วนต่าง หรือว่าโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ โอนแน่นอนครับ แต่ว่าโอนไม่ได้ครบทุกรายนะครับ จะโอนตามงบประมาณที่มี เพราะว่างบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้ทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน กว่าล้าน ใช้จ่ายในโครงการประกันรายได้งวด หนึ่งถึงเจ็ด ไปแล้วใกล้ๆ สี่หมื่น ล้านนะ สี่หมื่น ล้านประมาณ ตัวเลขกลมๆ สี่หมื่น ล้าน ก็เหลืองบประมาณ หกพัน ล้าน เขาจะจ่ายประกันประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวสองชนิด หรือว่าปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไปนะครับ จ่ายประกันรายได้นะครับ จ่ายส่วนต่างนี่ จ่ายตามวงเงินงบประมาณที่เหลืออยู่นะครับ หกพัน ล้าน หากส่วนที่เกินนี้ก็ต้องรอนะครับ รอจ่ายหลังของบประมาณเพิ่มเติมได้จากรัฐบาล เมื่อรัฐบาลอนุมัติงบเพิ่มเติมให้ในโอกาสต่อไปก็จะจ่าย ซึ่งน่าจะเป็นเดือนมกราคมนะครับ รัฐบาลจะมีการอนุมัติงบเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ส่วนคนที่ได้วันนี้ก็คือผู้ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้นะครับ ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิด และระบุวันเก็บเกี่ยวก่อน ผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวก่อนได้ไปก่อน ส่วนผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวหลังกว่า หากว่างบ หกพัน ล้านจ่ายไปแล้ว ถึงไหนถึงถึงวันระบุวันเก็บเกี่ยววันไหนก็หยุดถึงวันนั้น ผู้ระบุวันเก็บเกี่ยวหลังวันนั้นเป็นต้นไปหลังวันที่ไม่จ่ายได้นะครับ ก็จะรองบเพิ่มเติมจากรัฐบาล เมื่อได้รับงบเพิ่มเติมจากรัฐบาลก็จะจ่ายในโอกาสต่อไปน่าจะเป็นเดือนมกราคม หกสี่ ครับ ส่วนวันนี้จ่ายคนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าวก่อนนะครับ จ่ายหมดงบประมาณก็หยุดนะครับ ส่วนที่เหลือรองบเพิ่มและจ่ายในเดือนถัดไป นี่ก็คือรายละเอียด เขาพูดถึงเฉพาะโทรศัพท์ไปถามเนี่ยเขาพูดถึงเฉพาะกลุ่มที่แจ้งปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ ส่วนประกันรายได้งวด หนึ่งถึงเจ็ด คนที่ยังไม่ได้ปลูกข้าวชนิดเดียวแต่ยังไม่ได้เงินประกันรายได้งวด หนึ่งถึงเจ็ด นั้นนะครับทาง call center เขาบอกว่าเขาไม่มีข้อมูล เพราะข้อมูลนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีข้อมูลจากธกสสาขาใหญ่ วันนี้ธกสสาขาใหญ่แจ้งมาเฉพาะ การโอนเงิน แจ้งมาให้ call center ทราบเพื่อที่จะตอบคำถามพี่น้องประชาชนนะครับ call center เขาก็ทราบเฉพาะว่าวันนี้มีการจ่ายโครงการประกันรายได้ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดแน่นอนสามสิบเอ็ดธันวาคมเริ่มโอนตั้งแต่ตีหนึ่ง แต่ว่าได้เงินไม่พร้อมกันนะครับคนที่ได้เร็วก็ได้ตีหนึ่งตีสองคนที่ได้ช้าไปได้ช่วงกลางวันสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ